เราเราก็นี่เลยฉีดน้ำใส่ขุด
ขุดแล้วเนาะหัวหน้า
น้ำใส่ขุดระดับเลย
ผมว่าจะผมว่าจะดึงขึ้นมาให้มันได้ประมาณ
โอ้พุ่นน่ะดินเยอะแยะ
นั่นแล้ว
ก็บ่ได้กับพุ่นแล้ว
เอาดินมาเอาดินมา
ตักเอา ลูกลังหนาเฮียน
เอาดินมาลงแล้วก็เอาน้ำแล้วก็จอบกระแทกปรับดินแล้วก็เทเลย
เล่ามาใส่
มันจะซับตัว มันไม่ได้ใส่หนาหรอกใส่บางขึ้นเพราะว่ามันออกมาแค่เม็ดเดียวเอง
ไปอยู่แถวอยู่
เนี่ยแค่นี้เองเนี่ยออกมาเม็ดเดียว
ดินมันน่ะ
ลูกลังลูกลัง
อันนี้ดิน
ก็
อันนี้ดิน
เอาบ่
ดินดินดีกว่า เอาดินปั๊บฉีดน้ำแล้วก็เอาจอบกระแทกกระแทกแล้วก็เทปุ๊บเดี๋ยวให้มันเสมอกัน
มีบ่หมกจกบัดนี้อีโพอีโพมีจกหลายอยู่โพ
ว่าเป็นยังเดี๋ยวไปเอา
ในบ้าน
สมบูรณ์บ่
ในบ้าน
ไปยืมกำนันมา
เดี๋ยวพยายามนั่นมันจะเจอเขามา
โอ้เสียดาย
แล้วก็ไปบอก
เอาบูทมา
หลวงพ่อนะ
แม่มาบ่
มาเห็นเฮียนซอยแน่สั่น
ฮะ
เออ
จานจานเห็นเงินซอยเด้
ร้านเห็นเฮียนซอยนะครับ
กระถิ่นกระถิ่นกันเอามาซอยแล้ว
ปีหน้าบ่กระถินมาซอยได้
แล้วก็สิว่าโอ้ยบ่ต้องอาบ้าดอกก็สิว่า
บ่เพิ่นว่าอันมันบ่ยากตัว
เราอยู่เอาลูกน้องมานำเหรอ
หลวงพ่อไปไปกับเพชรตัวแล้วก็ว่าไปนั่นแหละ
หลวงพ่อปีละไข่เดี๋ยวบัด
บ่ได้แล้วเพิ่นบ่ใส่สบงเนาะบ่ได้ใส่แล้วเนาะ
โอ้เคยเห็นอยู่ดิ
มันก็สิเหลี่ยมแมบเหลี่ยมแมบอยู่นั่นเนาะ
เคยเห็นอยู่ดิภาพปีลังคา
มัดเอามัดเห็ด
เออพันมาครับมา
มัดในตรงกระเบนเนาะมัดหัวแน่นๆอะไรกันเดี่ยวปวด
นั่นคนมาหลายน้ำทาบ่ใส่ขาสามได้บ่นี่เอาเอา
มันดี
ขาสามใส่บ่นี่
ดีใจมันดีใจ
ใส่ขาสามใส่บ่นี่
คนมาหลายยางทวนทวนได้เพิ่นน่ะ
ใส่ผู้ขาสาม
ใส่ละขาสามครับใส่บ่นี่
จักปุยโรงว่างใส่ผู้นี่
เห็นบ่ขาสามเห็นเห็นบ่ขาสามบีเนี่ยไม่พระละแม่จ้าจะใช้แล้วมาหาไปเห็น
เอาคำเสาไว้อยู่
แป๊บแถวนั้นล่ะยังว่า
คำเสาไว้อยู่ เอายางตรวจการเนี่ย บ่มีหมองยางแล้วคนเต็มเพื่อน
ตะกร้าพาคอยเอาไปใส่ให้เป็นตะกร้าหมา คอยจะเอาไปมกดูหมาตัวนี้นะ
สามหมื่นห้าเลย
ก็ซ้ำเหลียว
ชิมนะครับ ตอนนี้ชิมนะครับ พี่ละวันเป็นชิมเชฟชิมนะครับอ่าเบื้องไหนเบื้องไหนได้ลูก
ไปล้างก่อน
เอา มาหอยไหมหอยไหมหอยพี่น้อง อ่า ซ้ำหัว
ไข่
กลางนอน
ยัง
นี่นะครับ แม่ครัวของเรา ทีมแม่ครัวนะครับ
ใส่เกลือแล้วใช่ไหม ใส่เกลือประมาณต้องใส่ประมาณครึ่งนาทีนะ
มันจะเลยแล้วล่ะแต่ว่ามันไม่
เหรอ เอามุมนี้ ใส่หลายๆตัวนั้นใส่หลายๆเออ
ใส่หน่อยใส่หลาย
เออนั่นนั่นละเออพอดีโอ้พอดีพอดี
ยังขวางเพิ่นบ่ได้ตัดปั๊บ
บ่เห็นว่าไม่ไผ่ขูดรถคอนโคลโล
ยับเลยบ่ลุงไปยับเลยบ่
ไปบ้านนอก
เออไปเป็นหมู่แล้วนะว่าย่านผีแล้ว
เออไปไปยับ
ไปพาเราไปไปยับรถเอาเดี๋ยวไป
ฮะ
จ่าเอ็มก็จะไปเอารถ
เบิ่งรถพี่เน่งดีๆเด้อ
ฮะ
เห็นอยู่ เนี่ยเดี๋ยวลุงพาไปไหนมืดมืด
ไม่ไผ่ขวางไว้เนาะ
อืม
จริงๆถนนมันกว้างเลยเนี่ย
ใช่ลุงดูขอบ
ไถที่เขาวิ่งไปวิ่งมาน่ะ
ในนี้ขอบมันนะ
ใบมีดถู
สี่เมตรหมดนี้ในทางเนี่ย ทางคอนกรีตคอนกรีตย่างดี
เครื่องตัดเครื่องตัดหญ้า วิ่งพืดพืดพืดมาขาดมาเลย
ปกติรถในพวกคูโบต้าวิ่งเลยก็
โอ้ย
ปาดไปปาดมาเนาะ
ถ้าเป็นผมนะผมถูให้เลย
อืม
เพราะมันเป็นสาธารณะ ถูออกเลยเพราะมันเป็นถนนสาธารณะที่รถวิ่งกันจรนะ
อ๋อลุงจะขี่ไปจอดนู่นใช่ไหม
ครับมันกุศลด้วยนะมันเป็น
อ๋อแสดงว่าผมก็ไม่ไม่ต้องเลื่อนกันนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ก็ลุงจะออกไง ผมก็ออกได้เลยไง ไม่ต้องรอ
ใช่
อืม
เลื่อนจอดนู่น
เพราะว่าของลุงเยอะ ลุงต้องขี่ไปจอดอยู่บ้านเผื่อเขา
นี่แหละ
เนี่ยเดี๋ยวดูแค่รถพี่หนิงเนี่ยพอ
โอ้ยผมก็โยกไปนู่นก่อนแล้ว ถอยหลังเอา
เออใช่หักมาโดนเนี่ย
ใช่เอามาก็ดู
ระวังมันขูดเด้อลุง ระวังขูดท้อง
ตัดออกแล้ว
เดี๋ยวเราเลยใบบุญจะไปจอดที่บ้านนะครับ เรามาดูให้ลุงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักหน่อยเอ็มก็จะได้เดินทางกลับค่ายนะครับ โอ้เสียงธรรมชาติเลยครับเนี่ย เสียงธรรมชาติ จักรจันทร์จิริต พี่เน่งพี่เน่ง ลุงลุงจะเดินหน้าไปนู่นแล้วก็ถอย อ่า <coughs> นี่ครับลุงพลก็สตาร์ทรถแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่บ้านแอชิดนะครับผมสองทุ่มแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเอ็มสักพักนะครับก็จะเดินทางกลับค่ายนะครับ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะครับ อัปเดตล่าสุด ที่หนึ่งถอยไปนู่นแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับผม พี่หนึ่งก็ถอยไปเข้านู่นนะครับ รถพี่เจนนะครับรถพี่เจน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม เป็นบรรยากาศล่าสุดเนาะเมื่อกี้ก็ได้เข้าไปดูครัวนะครับ ทีมแม่ครัวก็กำลังทำกับข้าวอย่างขมักเขม้นนะครับเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักนะครับของ พวกเราเรายูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆช่องด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ